เปิดคลิปดนตรีเร็วตื่นเต้นภาพมุมสูงของเฮลิคอปเตอร์ EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า บินเหนือเมืองกรุงเทพมหานคร นี่คือฮอเบาอเนกประสงค์ที่ล้ำที่สุดในไทยตอนนี้ สองพันยี่สิบหก EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง มาแล้ว เสียงเงียบประหยัดน้ำมันบินนิ่ง แม้ในพื้นที่แคบและราคาแรงแบบสะเทือนทั้งวงการ โลโก้ช่อง Auto Car Crafted ขึ้นสั้นๆ แบบ cinematic ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องสำหรับคนรักยานยนต์อากาศยานและข่าวลึกลับจากแวดวงเทคโนโลยีการบินทหารและพลเรือน ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วไปชมกันเลยครับ สองพันยี่สิบหก EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Airbus Helicopter ได้เข้าสู่ตลาดไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยรุ่นนี้พัฒนาต่อจาก EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า รุ่นเดิมที่ใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายประเทศทั้งในภารกิจแพทย์ การตำรวจการขนส่ง VIP และแม้แต่ภารกิจทางทหารในบางพื้นที่ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง ที่มาถึงไทยมีการอัปเกรดหอหลายจุดทั้งระบบใบพัดใหม่แบบ Bearingless ที่ช่วยให้การบินนิ่งกว่าเดิมลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงเครื่องยนต์ที่เบาลงกว่าเดิมมาก จนสามารถใช้ในเขตเมืองโดยไม่สร้างมลภาวะทางเสียง ประเทศไทยได้ทำสัญญาสั่งซื้อ EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง ชุดแรกจำนวน สี่ ลำ โดยแบ่งใช้งานระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินและกองทัพอากาศ เพื่อภารกิจพิเศษ เช่นการค้นหาและช่วยเหลือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินและการลาดตระเวนทางอากาศ ขุมพลังของ EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง คือเครื่องยนต์เทอร์โบเมซ่า Arrius สอง บี สอง ขนาด หกร้อยสามสิบสาม แรงม้า สอง เครื่องยนต์ช่วยให้บินได้นานต่อเนื่องกว่า สาม ชั่วโมง และสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการบินไกลสุดคือประมาณ หกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร และสามารถบรรทุกได้สูงสุด เจ็ด ที่นั่งพร้อมนักบิน หนึ่ง คนขึ้นอยู่กับภารกิจในรุ่นที่มาถึงไทยก็มีการติดตั้ง cockpit แบบ Glass Cockpit เต็มระบบใช้เทคโนโลยี Helionix Avionics ที่พัฒนาโดย Airbus ทำให้นักบินสามารถควบคุมข้อมูลต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอสัมผัส พร้อมระบบ autopilot แบบ สี่ แกนที่ช่วยให้บินอัตโนมัติในทุกสถานการณ์ รวมถึงสามารถบินโฮเวอร์แบบนิ่งในพื้นที่จำกัดได้ด้วย ด้านความปลอดภัย EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง มีระบบสำรองไฟฟ้าและไฮดรอลิกในกรณีฉุกเฉิน และยังมีระบบลดแรงกระแทกที่ฐานล้อ เพื่อให้เหมาะกับภารกิจฉุกเฉิน หรือในพื้นที่ที่ลงจอดได้ยากมากๆ ซึ่งถือเป็นจุดแข็งอีกจุดของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ที่หลายประเทศเลือกใช้งาน พูดถึงราคากันบ้างสำหรับ EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง รุ่นที่นำเข้าไทยในปี สองพันยี่สิบหก ราคาประเมินต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สามร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อหนึ่งลำยังไม่รวมอุปกรณ์เฉพาะหรือการปรับแต่งเพิ่มเติม เช่นอุปกรณ์ทางแพทย์หรือเรดาร์ลาดตระเวนพิเศษ ราคานี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับความสามารถรอบด้าน ทั้งการบินในเขตเมืองพื้นที่เขาพื้นที่แนวชายแดนรวมถึงภารกิจด่วนที่ต้องอาศัยความเร็ว และความปลอดภัยขั้นสูง หนึ่งในจุดเด่นของ EC หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง ที่ทางหน่วยงานไทยชื่นชมมากคือ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าคู่แข่ง เนื่องจากใช้ระบบ Modular Maintenance ที่ถอดเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ง่าย มีอะไหล่พร้อมในระบบสากลไม่ต้องรออะไหล่นาน ประเทศไทยมีแผนจะสั่งซื้อเพิ่มอีกในระยะที่ สอง หลังจากการทดสอบภาคสนามเบื้องต้นในภารกิจแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดชายแดนพบว่าฮอรุ่นนี้สามารถขึ้นลงในพื้นที่แคบได้ดี และใช้เวลาบินระยะไกลจากดอยไปถึงโรงพยาบาลในเมืองภายใน ยี่สิบห้า นาที ซึ่งเร็วกว่าระบบเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนไทยทั่วไป อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง อาจไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่เห็นบินผ่านบ่อยๆ แต่คุณจะเริ่มเห็นมันมากขึ้นทั้งในข่าวภารกิจช่วยเหลือ และในอนาคตอาจถูกดัดแปลงใช้ในภารกิจนักท่องเที่ยว VIP หรือแม้แต่ระบบขนส่งด่วนทางอากาศในกรุงเทพมหานคร หากมีโครงการรองรับ โดยรวมแล้ว อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า T สอง ปี สองพันยี่สิบหก คือเฮลิคอปเตอร์เบาอเนกประสงค์ที่ลงตัวทั้งด้านเทคโนโลยี ความเร็วความนิ่งความประหยัดและความปลอดภัยเหมาะสมอย่างยิ่งกับภูมิประเทศและภารกิจพิเศษในประเทศไทย ถ้าคุณเป็นแฟนของเทคโนโลยีการบิน อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าคุณอยากเห็น อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ใช้งานในภารกิจไหนในไทยมากที่สุด เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจาก Auto Car Crafted ที่จะพาคุณบินไปให้ไกลโลกว่าที่เคย